ให้คุณพัฒน์แนะนำอาหารให้เราสองคนดีกว่า
ดีมากเยอะแยะเลยข้างหน้าเรามีอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เอ่ออย่างแรกเลยนะคะจะเป็นห่อหมกทะเลค่ะ
ทะเลนี่ใส่อะไรบ้างคะวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
จะเป็นกุ้งปลาหมึกปลาค่ะ
ก็ลงอาหารทะเลหลายอย่างเนาะอ่ะต่อไป
แล้วก็จะเป็นยำผักบุ้งกรอบ อันนี้จะเป็น signature ของเราเลยนะคะ เพราะว่า
อืม
อืม
ผักบุ้งค่ะ เราปลูกเอง
อ่า
เป็นออร์แกนิกแล้วก็ต่อไปจะเป็นสลัดกุ้งค่ะ
อ๋อ
สลัดเราก็ปลูกเองนะคะ
เลอผักสลัด
หมายถึงผักผักสลัดปลูกที่นี่
ผักใช่ค่ะผักสลัดให้
ตัวกุ้งนี่ก็เอาไปชุบแป้งไหมคะ
ชุบแป้งค่ะ เป็นกุ้งชุบแป้งทอดใช่ค่ะ
อ่าแล้วน้ำสลัดล่ะใช้น้ำสลัดอะไร
เป็นน้ำสลัดน้ำมันงาค่ะต่อไปเป็นแกงส้มชะอมกุ้งค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะเป็นน้ำพริกกากหมู อันนี้ก็เป็น signature ของเราเหมือนกันค่ะ ลูกค้ามาจะต้องสั่งตัว
อืม
เออเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทานนะพริกกากหมู
นี้เลย
ไม่ค่อยเห็นเนาะ
ค่ะ
ไม่ค่อยเห็น
เอออ่า
ทานกับไข่ต้ม
ทานกับไข่ต้มแล้วก็ผักปลอดสารพิษของเรา
ครับผม
โอเคค่ะอ่ามาชิม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวชิม น้ำพริกกากหมูกันนะคะนี่เขาบอกว่ามาเราต้องชิมตัวนี้เป็นเมนูแนะนำของที่นี่